รังสิมันต์ โรม คุยสาวยาคูลท์ รู้รายได้ต่อเดือน อยากเปลี่ยนงานทันที สุดจัด รังสิมันต์ โรม เผยบทสนทนาคุยกับสาวยาคูลท์ รู้รายได้ต่อเดือนถึงกับตกใจ อยากเปลี่ยนอาชีพตัวเองทันที วันที่ ห้า กันยายน รังสิมันต์ โรม สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ได้มีการทวิตข้อความผ่านทางทวิตเตอร์ ซึ่งเป็นบทสนทนาการพูดคุยกันระหว่างโรมกับสาวยาคูลท์ โดยถามว่าผมเป็นผู้ชายอยากขายยาคูบ้างได้ไหมครับ ซึ่งแม่ค้าก็บอกว่าไม่ได้จ้า เพราะไม่มีนม โดยรังสิมันต์ โรมยังเล่าด้วยว่า ด้วยส่วนตัวผมชอบทานยาคูอยู่แล้ว เมื่อวานผมไปลงพื้นที่หาเสียงที่ระยอง เลยได้มีโอกาสพูดคุยกับสาวยาคูท่านนี้ จึงรู้ว่าทำงานนี้มา สามสิบ ปีแล้ว อะไรที่ทำให้เลือกทำงานนี้มานานขนาดนี้ล่ะครับ ผมถาม อาชีพนี้มันมั่นคง แต่ก่อนทำเป็นงานเสริม แต่ตอนนี้กลายเป็นงานหลักไปแล้ว ตั้งแต่ผัวทิ้ง ป้าก็ตอบพร้อมกั้นหัวเราะ โรมถามว่า ผมถามได้ไหมว่ารายได้ประมาณเท่าไหร่ สาวยาคูตอบว่า ป้าขายได้วันละประมาณ เจ็ดร้อย ขวด เดือนที่แล้วก็ได้มา สามหมื่นห้าพัน โรมบอกว่า โอ้โห อย่างนี้พวกผมขายด้วยได้ไหมเนี่ย บทสนทนาต่อมาก็เป็นไปตามภาพด้านล่างครับ คุณป้ายังบอกต่ออีกว่า ไม่ได้ ห่วงอาชีพ เอาไปบอกต่อได้ และอยากชวนแม่บ้านคนอื่นที่มีเวลาออกมาทำกัน ผมเลยนำมาเล่าสู่กันฟังในที่นี้ครับ